โยโย่ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม GTA V กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์ไซตามะนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาอาจารย์ไซตามะนะครับผมมาเล่นน้ำทะเลนะครับผมแฮ่ไม่ใช่ <laughs> จะมาเล่นทำไมน้ำทะเล วันนี้คือผมนึกถึงความหลังอะแต่ก่อนผมเคยเอาเดฟครัวมาแข่งเรือคลิปตั้งแต่ประมาณ6ปีกว่าละมั้งผมเลยคิดเอ้ยอยากลองกลับมาทำดูบ้างผมเลยเอาอาจารย์ไซตามะมาแข่งดูนี่แข่งเรือแบบนี้ดูบ้าง <laughs> ว่าอาจารย์ไซตามะผมนี่จะชนะเปล่านะผมงั้นก่อนที่ชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปชมกันเลยไป
A few moments later.
มาครับผมโอ้โหเย็ดดูภารกิจการแข่งเรือของผมมาดิ สู้อาจารย์ไซตามะกูได้เปล่าไปแล้วก็โอ้ยซิงไปก่อนเอาโอ้โหมีคนตกเรือแล้วหนึ่งคนเฮ้ยสองคน เดี๋ยวนะอาจารย์ไซตามะมึงโกงอ่ะมึงชนเขาอ่ะเฮ้ยกูต้องชนะนะกูต้องชนะ บาดีบาดีโอ้ยทำไมมันเลี้ยวยากจังวะ เฮ้ยมันเลี้ยวยากอยู่นะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบมา จังหวะนี้ยังไงครับผม <laughs> อยากเอาอาจารย์ไซตามะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้สวยแบบนี้ ถ้าไม่พลาดเป้านี่ผมชนะแน่นอนถ้าไม่พลาดเป้านะ แต่ว่าถ้าพลาดเป้ามาบอกได้เลย แพ้ราบคาบ ปุ๊บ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 นี่ไง มาดิมาดิโอ้โหหินโคตรเยอะครับผม หินเยอะเกิน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขาโอ้โหมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว มันตามหลังมาเลยเฮ้ยมันตามหลังมาเลยเฮ้ยมันคิดว่าจะแซงอาจารย์ไซตามะผมได้ปะเนี่ย มาดิอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นอุ้ยอุ้ยหิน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 ระวังหิน โอ้ยโอ้โหมันเลี้ยวอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยเลี้ยวยากเลี้ยวยาก เลี้ยวยาก เลี้ยวยาก มาดิเฮ้ยเฮ้ย จังหวะนี้ตามไม่ทัน ตามไม่ทันนะตามไม่ทันนะตามไม่ทันบอกได้เลยบอกได้เลยโอ้ยที่หนึ่งแล้วโอ้โห สบาย สบายอ่ะเฮ้ยได้ที่หนึ่งเฉยอ่ะได้ที่หนึ่งเฉยอ่ะครับชะโลชะโล ชะลอหน่อยแล้วกัน ไปละโอ้โห เช็ดโดได้ที่หนึ่งครับผม มันก็บอกไว้แล้วว่าไม่เป็นรองใครฝีมือการขับเรือของพี่โม้ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปแข่งอีกสถานที่หนึ่งดีกว่า วะลองย้ายสถานที่ดูก่อน เดี๋ยวผมขอย้ายสถานที่หนึ่งก่อนนะผมไป มาเปลี่ยนสนามบ้างเปลี่ยนสนามบ้าง <laughs> เฮ้ยสนามนี้มันเล่นยากปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หวัดดีบาดีอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมอันนี้มันแรงจังอ่ะเฮ้ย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  เจอคนแรงเจอคนแรงเบียดเลยครับเบียดเลยเบียดเลย <laughs> นี่ไงเอ้า เฮ้ยเอ้าโอ้โหไปชนเขาโอ้โห <laughs> โอ้โหไม่เล่นตามกติกาเลยเนาะกูดิ นิสัยไม่ดีชิบหายเลย นิสัยอาจารย์ไซตามะนี่นิสัยไม่ดีอ๋อแต่ทำไมมันเฮ้ยสามทำไมมันแข่งน้อยคนจังอะ โอ้สงสัยมันพื้นที่แคบมั้งเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันโอ้มันก็แรงไม่สู้เรือผมอยู่แล้วป่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งยากวิ่งยากเฮ้ยแคบแคบแคบอุ้ยติดหินด้วยอ่ะโอ้โหผมว่าโอ้โห เจอพื้นที่โอ้ยเอ้าโอ้ใครชนอ่ะเฮ้ยมีคนชนผมอ่ะ เฮ้ยขึ้นเรือดิ โอ้โหเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเอาเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมึงเล่นโกงกูปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ไซตามะ เฮ้ยอ้าวไม่มีใครไปได้สักคนเอ้าเดี๋ยวแบบนี้ก็มีเหรอ เอ้าแล้วใครจะชนะเนี่ย เรือติดหมดทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วผมขึ้นเรือไม่ได้ด้วยทุกคนโอ้ยเรือผมจมน้ำไปแล้วอ่ะเฮ้ยมึงออกดิเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่มันโกงผมทุกคนเฮ้ยลงไปดิโอ้ยเรือผมจมน้ำเดี๋ยว เหมือนโอ้เดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้ทุกคน เฮ้ยแล้วเรือกูก็จมน้ำไปด้วยโอ้ยเดี๋ยวน้ำแม่โคตรแรงเอ้ยเดี๋ยว ด่านนี้มันยากเกินใครจะชนะเอ้าเดี๋ยวผมขึ้นน้ำไม่ได้เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวนะ อึ๊บอึ๊บโอ้ อะผมว่าไม่มีใครชนะหรอกถ้าจะเล่นแบบเนี้ยแล้วมึงดูไอ้นี่ <laughs> โอ้โห มึงขึ้นมาแบบอยู่บนฝั่งแล้วมึงจะชนะได้ยังไงฮะ นี่มึงแข่งเรือปะเนี่ยแข่งเรือหรือแข่งรถเนี่ยมันเข้าใจอะไรผิดไหมเอา พอดีได้เริ่มใหม่ <laughs> ถือว่าเป็นการเริ่มใหม่แล้วกัน โอ้โหด่านนี้ยากเฮ้ย ยากจริงว่ะด่านนี้ เฮ้ยตรงนั้นเราจะไปยังไงอะ เราต้องแบบค่อยๆไปอะ ไปเร็วนะรับรองแพ้แน่นอนนี่ตรงนี้ค่อยๆค่อยๆนะจานไซตามะ ฉันเชื่อในฝีมือแกโอ้ยโอ้ยใจเย็นนี่แหละตรงนี้ที่เดิมที่เดิมที่เก่า ที่เราบอกรักกันไปไม่ได้อีกแล้วครับทุกคนเฮ้ย มันเป็นไรอ่ะมันไปไม่ได้อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจานไซตามะกูจมน้ำ เฮ้ยเรือผมลงแล้วเฮ้ยมันไปได้แล้ว เฮ้ยรอกูด้วย รอกูด้วยรอกูด้วยเรือ เฮ้ยกูจะแพ้ไม่ได้นะ โอ้ไม่มันโกงอ่ะมันโกงผมอ่ะทุกคนอ่ะ โอ้โหมันชนผมเอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย น้ำเอาผมจมน้ำอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ตัวกูอ๋อลอยเลย โอ้ไม่รอดผมว่าผมน่าจะไม่รอดนะเจอน้ำแบบเนี้ย โอ้โห เฮ้ยทำไมมันยากจัง โอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวผมโอ้เดี๋ยวผมขึ้นยังไม่ได้เลย เอ้ยไอ้นี่มันขึ้นได้แล้ว เฮ้ยรอกูด้วยเอา เอา โอ้เฮ้ยผมต้องไปกระทืบเรือไอ้นี่ ผมรู้แล้วผมต้องไปกระทืบเรือไอ้นี่ โอ้ยอาจารย์ไซตามะมึงทำอะไรของมึงวะ โอ้โหแค่น้ำแม่งอาจารย์ไซตามะจมน้ำ โอ้ยนี่ไงเรือผมได้แล้วเอาใช่เรือผมปะวะใช่ใช่ใช่ โอ้โหยังไงผมก็ต้องที่โหลแล้วแหละถ้าจะขนาดนี้นะ ยังไงผมก็ต้องที่โหลแล้วแหละถ้าจะมันเล่นขนาดเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเริ่มใหม่ก่อนแป๊บนึง มาทุกคนขอเปลี่ยนด่านด่านเมื่อกี้มันยากเกินนะ <laughs> มันยากแบบมันไม่ผ่านเลยอะเอาตรง เดี๋ยววันหน้าผมไปแก้มือใหม่แล้วกันมาด่านสุดท้ายกูชนเลย เอ้ยเดี๋ยวเรือติดเรือติดเรือติดเอาเดี๋ยวเรือติดเรือติดเอาเรือติดกันเอาเฮ้ยเดี๋ยวเรือติดกันได้ไงเนี่ย <laughs> อะไรวะเฮ้ยไปก่อนอะชน <laughs> ไอ้เหี้ยกูเล่นโคตรโกงอะเล่นไม่ซื่อเว้ยเขาเรียก เขาแบบเล่นไม่ซื่อนะเล่นโกงๆแบบเนี้ย กูจะแพ้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดีมาดีที่หนึ่งเหรอครับที่หนึ่งเหรอครับตามเรือผมไม่ทัน โอ้โหมันแรงว่ะเฮ้ยไอ้ที่หนึ่งมันทำไมแรงจังวะเฮ้ยไปดิไปดิ โอ้โหแรงของจริงแรงของจริงมาดิมาดิ เหมือนนี่ไงโอ้โหตกเรือ <laughs> เฮ้ยผมเล่นโกงเขาปะเนี่ยปึ๊บปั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 ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยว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  ระดับนี้แล้วเฮ้ยมาดิมาดิ มาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับถั่วต้ม เฮ้ยห่างกันอยู่นะเฮ้ยเอาเดี๋ยวโอ้โห กูจะมองหลังทำไมครับจบเลยครับบอกไว้ก่อนครับ กูบอกไว้เลยครับจบเลยครับ เอ้ย ทำไมเรือโอ้โห โอ้โหพลาดท่าโง่ๆผมพลาดท่าแบบโง่ๆเอ้ยไม่เป็นไรครับผมเรือเราเร็วอยู่ คือพี่อัพเครื่องมาแรงนะ มึงมาดิ โอ้โหตามได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเรือกูลอย <laughs> เดี๋ยวนะนี่มันเรือหรือเครื่องบินเนี่ยเฮ้ยก็ขอที่หนึ่งได้ปะ เฮ้ยขอที่หนึ่งได้ปะขอร้องละ เอ้ย ใจเย็นใจเย็นใช้สติใช้สติ สติสติ โอ้โหมันเลี้ยวเว้ยด่านนี้ทำไมมันเลี้ยวเยอะจังวะ แล้วประเด็นเนี่ยเรือมันเลี้ยวยากด้วยดิเรือเนี้ย อ่ะได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยสวยอ่ะ โอ้ยได้อยู่โอ้โห บอกแล้วว่าเรือพี่มันแรงน้องสาว เออ มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห <laughs> กินขาดครับผมไปละจ้าวู้ที่หนึ่งของพี่โอ้โห ฝีมือการขับเรือของพี่นี่มัน ก็ สุดยอดบอกไว้ก่อน เฮ้ ชนะหมูหมูกินขาด เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน จอดเรือตรงนี้เลย ก็สนุกดีว่ะ <laughs> ก็สนุกแบบอีกแบบหนึ่งครับผมแบบสำหรับแบบการแข่งเรือกันแบบนี้นะผมว่า มันก็สนุกแบบ เฮฮาสนุกสนุกดีครับผมงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผมจุ๊บๆใครที่อยากให้ผมลง mod อะไรก็คอมเมนต์ได้นะผมถ้ามีผมก็ลงให้นะผมถ้าไม่มีผมก็ไม่ได้ลงให้ผมต้องขอโทษด้วยนะผม ไปก่อนนะผมบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ